สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับใหม่สับปะรด WINTERFELL นะครับผม วันนี้พี่ก็จะมาเป็นหัวหน้าแก๊ง WINTERFELL นะก็ไปดูกันเลยนะเด็กๆว่าพี่จะมา run ได้ไหมที่ประเทศ เฮียอะไรไม่รู้เมลหรือเฮียไม่รู้อะไปกันเลย มีสัก10 ล้านลงดีปะวะ
ลงไปน้อง
ไม่ลงเว้ยเรื่องของกู
สวน
ขึ้นดิขึ้นดิขึ้นดิ
ขึ้นไม่ได้เฮียรถล็อกไอ้เฮีย
หาตีนนี่มึงหาตีนแก๊งนี่น่ะหาตีนแก๊งเลยกู WINTERFELL มึงเอาเปล่าเดี๋ยวกูแก๊งกูมาแล้วอะไรเงี้ย
เออ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ไม่ชอบหน้า
ผมไม่ชอบขี้หน้าพี่อะ คือผมต้องทำไง
จะจวดทำไมวะ
คือขี้หน้าพี่มันเหมือนกับขี้ควายอะอยู่ในท้องนา
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ผมไม่ค่อยชอบอะ ไปตายนะผมไม่ชอบมั้งไปตายไป เอายิงทำไมมึงอินเกมทำไมอ่ะกูบอกเลยนะจะวัดอะไรจะวัดได้นะแล้ววัฒนามึงไปหาหมอไอสัตว์เอ้ามึงสมองมีปัญหาเหรอ
เปิดมึงเว้ยเอาเดียวดิ
เอาอะไรมึงขำอ่ะเอาไอ้อ้วนขำเลยอ่ะฮัลโหลเฮ้ยอ้วนจัดเลยเสียงอ้วน มันอินเกมจัดเลยอ่ะ
ยิงมึงไปยิงมึงเร็ว
ไปไอ้เหี้ยเฮ้ยรถมันอยู่ตรงไหนเฮ้ย
A few moments later.
บอลเสียงเข้าไอ้เหี้ย
จะวัดอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่เรื่องวาสนานะพวกมึงอ่ะไหนตีรถพูดตรงไหนวะข้างบนวะ จะไม่ผิดนะ
มึงบอกเลยมึงหาเด็กเดินนะให้มึงอ่ะ พี่น้องมันตีไม่พูดตรงไหนวะ
ฮัลโหลไอชุดทหารเว้ย ฮัลโหลชุดทหาร ว่าแต่มันตีไม้พูตรงไหนวะน้อง
ไม้อะไรนะ
ไม้พูครับตีตรงไหนครับ
ไม้ผูเหรอ
ครับผม
ข้างล่างโอเคข้างล่างนู่นนู่นนู่น
มึงเดินไหนมึงเดิน
ขอบคุณครับ
นำกูไปดิ
นำดินำดิฮัลโหลมึงนำดิ มึงนำดิฮัลโหลเด็กเดินนำดินำดิ
ได้ครับจ๋า
เออดีมาก สวยเว้ยมีกูมีเด็กเดินแล้วไอ้เหี้ย สวยสวยมาก
ครับผม
สวยมากไปไปไกลตีนขอบคุณมาก
ได้ครับผม
ไปไป เอ้ามันตีไม่เห็นได้วะ
ไอ้เหี้ยต้องมีเหรียญออนไลน์เหี้ย5 เหรียญ
ไม่ตี กูไม่ตี
ไปชนเลย
อา35 อา35
เรื่อง35ใครอ่ะ เฮ้ยรถในฝันรถในฝัน
เป็นแม่งมันมาแล้วเจ้าของรถมาไอ้เหี้ยแบบ
เทล่าด้วยโอ้โห
มันยังไม่เดินมาเลย
เอาดิเอาดิขึ้นเลยขึ้นเลย
เฮ้ยกูคันนี้ไม่ล็อกเนี่ยคันนี้มันเหมือนจะขึ้นได้
เอาดิเอาดิขึ้นเลยก็ลองขึ้นดิรออะไร
เราพ่อมึง
ไอ้ดิชนดิ ไปชนอ่ะ
พ่อมึงตายไง
จะวัดอะไรก็ได้นะไอสัตว์แต่ไม่ใช่เรื่องวาสนา
35ก็ขึ้นได้
กูไปละรถไฟฟ้าไอ้เหี้ย
เปิดกลางเลย อุ้ยอา35น่าขึ้นจัดเลย
ไอ้แม็กอา35ขึ้นได้เมื่อกี้
ไม่เอากอไฟฟ้าทำไม จะวัดอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่
เราชอบแบบรถนุ่มนวลเนาะ
นุ่มนวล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 
แต่รถไฟฟ้าไม่วิ่งโคตรแรงเลย
รอเลย300อ่ะ
มึงหาไปดิมึงหามึงไปดิ ไหนพวกเล่นโต๊ะบาร์เขาดิน่ะอุ้ย
เป็นไงเอาเลยวะ
โอ้โห
โอ้
เอาดิดิเชี่ย
โอ้
เฮ้ยฮัลโหล
โอเค
ฮัลโหลน้อง
แอดมินหรือเปล่า
ฮัลโหล อุ้ยพี่แม็กแอดมินกูไปแล้วไอ้เหี้ยไปแอดมิน
ตายแต่มันตายนะแต่มันตาย
เฮ้ยไปหาจุดฟาร์ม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 ไอ้เหี้ยเว้ยเนี่ย
จุดฟ้าไม่เหรอ เฮ้ยกำลังออกไปมึงใจนี่เหี้ย
ฟาร์มเฮ้ย
เฮ้ยแม็กช่วงนี้เอ้ยพี่แอดดอปมานะคน
เออไอ้ดอบมันไปยังไงวะ
ต้องไปแลนเขียวดิไปดักแลนเขียวดิ
นั่นเขียววะ
แลนเขียวแลนเขียวดิ
ไปดักแม่งดิอ่ะ
ฮ่า
เออจับโอ้โห
เฮ้ย
จะวัดอะไรก็ได้นะไอสัตว์แต่ไม่ใช่เรื่องวาสนานะไอเหี้ย
อ้าว
เอาชนไม่เด่นนี่เหี้ย
ฮัลโหล
อ๋อเด่น
ฮัลโหลจะวัดอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่เรื่องวาสนานะมึงไอ้ควย ควยโนเนมเว้ยกระโปงเว้ย
แต่สมองมีปัญหาบอกด้วย
กูว่าสมองมีปัญหามึงมายืนตรงเนี้ยพวกกู
วินเฟล
WINTERFELL ด้วยเว้ยว่าสมองมีปัญหามึงมายืนตรงถนนน่ะกูบอกแล้วจะวัดอะไรก็ได้นะไอสัตว์แต่ไม่ใช่เรื่องวาสนาเว้ย
อะไรพี่ เอาเกม
ไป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 เลยไปเลย ไม่น่าหมอวะ
อ่ะ อุ้ยอุ้ยในรูปทวิตอยู่ไหนวะ
มันอยู่ในมอดไหนควายเนี่ย
พี่แม็กมันชนได้ไหมก่อนโอมไม่ได้วะ
ลงอย่างเงี้ยโอ้ยไม่อย่าโดดลงนะรถหายนะ
ไม่มีไม่มี
เข้าไปต่อยปะเข้าไปต่อยปะเข้าไปต่อยปะต่อยแม่งเลยปะ
เออวินเทอร์เฟลเอาเข้าไปจ่อยดิเออ
ไม่ได้เฟลแบบมึน
เฮ้ยวินเทอร์เฟลมาแล้วเว้ย
ไอ้โรนหรือเปล่าไอ้โรนเหรอ
มีอยู่คนเดียว
ไอ้โรนไอ้โรนไอ้โรน
ไอ้เหี้ยมันตัวแต่งตัวโล้นด้วยไอ้เหี้ยฟาร์มด้วย
ฮัลโหลไอ้เหี้ยโรนควย
ปัดระเบิด
เหี้ยโรนไม่มึงตายเหรอจะวัดอะไรเอจะวัดอะไรก็ได้นะไอ้สัตว์แต่ไม่ใช่เรื่องวาสนา จะวัดอะไรก็ได้ไม่ใช่เรื่องวาสนานะไอ้เหี้ยโลนมึงไปหาหมอไอ้สัตว์กูว่ามึงเป็นมะเร็งมึงมีปัญหา เอามึงกูไปเรา WINTERFELL เหรอ WINTERFELL เหรอ WINTERFELL เหรอจะวัดอะไรแน่ไอ้สัตว์แต่ว่าไม่ใช่เรื่องวาสนามึงไปหาหมอไอ้สัตว์แต่ว่าสมองมีปัญหา
อย่าเขาต่อยเป็นมึงต่อยกลับไม่ได้นะ
วันนี้ไอ้เหี้ยโลน จะวัดอะไรก็ได้นะไอ้สัตว์แต่กู
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวไอ้ใหม่น้องกูนี่
ว่าไม่ใช่เรื่องวาสนา เออ มึงไปหาหมอนะไอ้สัตว์กูว่ามึงเป็น
เชี่ย
ไม่ขับระเบิดนะ
มะเร็งมึงมีปัญหาไปดิตายดิควย WINTERFELL เว้ย WINTERFELL วิดลอยเว้ย ควยมันจะฟาร์มหาแม่มึงไอ้เหี้ยประเทศเนี้ยเว้ย จะว่าอะไรได้โอ้ย ควยแม่งลิ้นพันมาโทษทีครับทุกคน
ไปไปไป ขับรถมึงน่ะไอ้ไหมอู้
ควยมานี่ดิ
เฮ้ยใหม่มันขโมยรถมึงเฮ้ย
โง่ละโง่ละโง่ละ
เฮ้ยรถกูเว้ย
ไอ
โง่ละ
รถกูเว้ยรถกูเว้ย
โง่ละนี่คือโง่ละนี่คือโง่
ออก
เอาเฮ้ยกูไปด้วยน้องสวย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 ไปด้วยไปด้วยไปด้วยสวยกูไปด้วยกูไปด้วยกูไปด้วยไปส่งกูดิไปส่งกูดิ
เกือบไปไหมเกือบ
ไหนดามดิดามดิดามดิ
ไปขึ้นรถ
ควยเหี้ยโลนแม่มึงตายเหรอไอสัตว์ไอ้เหี้ยมะเร็งควยไอสัตว์เอากูไปไอ้เหี้ยมาเอากูไปไอ้เหี้ยมะเร็งควยไอสัตว์ไอ้เหี้ยมึงเป็นมะเร็งเหรอโคตรพ่อโคตรแม่มึงไม่ล้างเหรอไอ้สัตว์มึงมาขโมยรถกูอย่างงี้กูเอากูไปไอสัตว์ไอ้เหี้ยกูถามจริงเอากูไปฮะไอ้เหี้ยลงมาดิสัตว์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยวินเทอร์เฟล วินเทอร์เฟลใจเย็น
เอากูไปไอ้เหี้ย
เหี้ยขับรถอย่างโง่เลยเหี้ย
เหี้ยโลนแม่มึงตายไอ้เหี้ยมะเร็งควยโคตรพ่อโคตรแม่มึงไม่ล้างเหรอไอ้สัตว์มึงมาขโมยรถกูมาแล้วขโมยรถกูไอ้เหี้ยมึงเป็นเหี้ยไปไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเหี้ยโลนฮะ
นี่มึงบอกมันลงนี่บอกมันลงนี่ไหมโอ้ ก็เลยบอกแล้วอย่าโง่ไอ้ควายบอกแล้วขึ้นรถ
ควยอะไรวะ
เหี้ยดูมันขับดิหน้าโคตรเหี้ย
จะวัดอะไรก็ได้นะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโลนแต่ไม่ใช่เรื่องวาสนานะเพราะกูรวยไงมึงไปหาหมอไอ้สัตว์กูว่ามึงเป็นมะเร็งไอ้สัตว์กูว่าสมองมีปัญหาเลยนะแล้วเงินกูมีเป็นปึกแต่กูก็ไม่ค่อยจะอวดไม่ค่อยจะโคตรจะหนาน่ะ
อืม
นะขอโทษทีนะไอ้เหี้ยโลนมึงขับอะไรมึง
ขับรถ
ไอ้เหี้ยมันขับรถอย่างโง่เลยมึงดูดิเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยโลน เหี้ยโลนอะไรมึงไงฮัลโหล ขับเหี้ยอะไรมึงเป็นมะเร็งไงไอ้เหี้ยมึงใกล้ตายมึงเป็นมะเร็งเนี่ย
แล้วเมื่อไหร่รถจะพังอ่ะ
ควยไอ้เหี้ยมะเร็งเหี้ย ควยไอ้เหี้ยขี้กากขึ้นหัวเว้ยไอ้เหี้ยเขียวเหี้ยผู้เล่นใหม่พ่อมึงตายเหรอไอ้เหี้ยติดหาพ่อมึงไงไอ้เหี้ยแต่งตัวก็อย่างเลื้อนเว้ยมึงต้องดูแบบกูใส่สูทดูดีกว่าไอ้ควาย
ขับอะไรมันอ่ะ
ไอ้จนเหี้ย จะวัดก็ได้นะเรื่องวาสนาไอ้เหี้ยมึงจะวัดกับกูไปไรไอ้เหี้ย ว่ามึงไปหาหมอนะไอ้เหี้ยโลนมึงไปหาหมอไปไอ้เหี้ยขับรถก็โง่ไอ้เหี้ย
รถจะพังแล้วรถจะพังแล้ว
ว่าสมองมีปัญหานะไอ้เหี้ยมาเอากูปะมึงลงปะ เฮ้ยมึงเห็นบ้านมึงเห็นรถข้างหน้าปะตามนี่ข้างหน้าเมื่อกี้มึงเห็นบ้านรถ10 ล้อไหนไอ้เหี้ยรู้นี่มันอะไรเงี้ยเป็นเหี้ยมึงขับไม่เป็นเหรอไอ้สัตว์
ไม่ใช่ด่าวาวหาพ่อ
มึงไปหาหมอดิไอ้เหี้ยเนี่ยโรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆเนี่ย
มึงด่าดังๆดิ
กูว่าสมองมีปัญหานะเว้ยไอ้เหี้ยล้น อ๋อ
มันจะขับไปไหนไอ้สัตว์เมื่อกี้ยังฟาร์มอยู่เลย
มึง กลัวปั๊มหรือเปล่า กลัวปั๊มหรือเปล่ามันขี่ชนปั๊มกูลงเลยนะ สวยน้องสวยอ่ะ
รถเสดิร์ด
ชนไม่ชนโคตรพ่อโคตรแม่ตายนะชนตูดชนตูด
ชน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 
สวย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 น้องควยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย10 ล้อแม่มึงตายขับรถก็โง่ไอ้เหี้ย
เขารถอะไรอ่ะ
สวยมาเสียหลักละ
ชนลงข้างทางเลย
ลงข้างทางไอ้เหี้ยโง่
ส่งงานเหรออ๋อมันส่งของรถส่งของเหรอ
สวยมาก เฮ้ยพี่แม็กกูว่าไอ้เหี้ยนี่มันน่าจะร่วมมือกับเรานะมันเลือนนะนี่ไอ้เหี้ย
หลบถามนี่เปิดไมค์ได้เปล่า
ฮัลโหลมึงเปิดไมค์ดิไอ้ควย เปิดไมค์ดิไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยล้น แม่มึงตายเหรอไอ้เหี้ยไม่กล้าพูดอะไรไอ้สัตว์เต็มมึงอ้วนเหรอฮะ เอากูมาลงมาต่อยกูว่าไอ้เหี้ยกูวินเทอร์ฟิลนะเว้ยวินร้อยนะไอ้สัตว์กูอะ เอากูมา พูดหน่อยดิไอ้เหี้ยกูก็เหงาไปนะเว้ย
มันจะพังแล้วเอ้ยไม้วางปั๊ม
ชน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 อุ้ยไอ้เหี้ยรู้ด้วย
เฮ้ย
กลับไปชนปั๊มนี่ไอ้งูกลับไปชนปั๊มไอ้งู
มึงบอกมันลงรถดิมึงบอกมันลงรถดิ
เอ้ยเอา
ลงรถดิพี่เชื่อเอง
มึงดูมัน
เฮ้ยเฮ้ยเข้าได้เหรอ
เอาไอ้เหี้ยลงมานี่ดิควย
ขึ้นดิใหม่ขึ้นเลยใหม่เอ้า
ใหม่ขึ้นรถเลยไอ้ใหม่หนีเลยมันจะฟาร์ม
มานี่
ไม่ต่อยมันทำไมอ่ะ
เอ้า ไปเลยไปเลยหนีเลยหนีเลย
ใหม่รถมึงจะพังอ่ะ
ไม่ต้องเข็นต้องเข็นออกต้องเข็นออก
โอเคครับสำหรับใครที่หาของใหม่ๆของถูกๆของดีๆนะครับต้องร้านนี้นะครับร้าน Demo Store นะครับผมบอกว่าร้านพี่แกนะครับมีโปรแกรมช่วยเล่นนะครับมีโปรแกรมปลดแบนด้วยนะครับผมเหมือน FiveM นะครับต้องนี่เลยครับร้าน Demo Store
กูอะ กูยอมโดนด่า
ฮีโร่พ่านพ่อมึงอะ
โดนด่าอยู่เหมือนดองเอ้ย
เรื่องของมึง
ฮัลโหลเด็กๆจะวัดอะไรนะไอสัตว์แต่ว่าไม่ใช่เรื่องวาสนามึงไปหาหมอไอสัตว์กูว่าสมองมีปัญหานะพวกมึงอะไอสัตว์
มันเลือนเลือน
เลื้อนอะไรเลื้อนที่อะไรควยเลื้อนที่อะไรวะ เลื้อนควยอะไรวะฮะเลื้อนควยอะไรฮะกูถามจริงนะไอสัตว์จะวัดก็ได้นะเรื่องวาสนา
ขับเข้า
กูว่ามึงไปหาหมอไอสัตว์กูว่าสมองมีปัญหาแล้วเงินกูมีเป็นปึกแต่ว่าไม่ใช่แบบโคตรจะหนาเอากูบ้าฮัลโหลรถมึงอะรถกระโปงรถกระป๋องเว้ย จะวัดอะไรก็ได้นะไอสัตว์แต่ไม่ใช่เรื่องวาสนานะเว้ย
ขับเข้ารูไปเลย
มึงไปหาหมอนะไอสัตว์กูว่าสมองมีปัญหานะเว้ย
เจม
แจ้งหาพ่อมึงอะแจ้งพ่อมึงไงควายกูวินเทอร์ฟิลวินร้อยเว้ยมาดิแจ้งหาพ่อมึงอะควายตายงูเว้ย
งานร้านเหรอ
มันรู้มันทำเหี้ยกันมันจะมีเพศสัมพันธ์กัน
ร้านด้านบนด้านบนได้ด้วยเหรอ
เออ บาดาบาดา อุ้ยมันก็
ฮัลโหลแม่มึงตายเหรอไอ้เหี้ยแม่มึงตายเหรอไอ้สัตว์แต่งตัวเหรออาตีเหรอมึง
นานี่จะโต๊ด
อาตีเหรอไอ้สัตว์
นานี่จะโต๊ด
อาตีอาตี
แม่มึงตายเหรอฮัลโหล
นี่นานี่จะโต๊ดป่ะเนี่ยเฮ้ย
จะวัดอะไรก็ได้นะไอ้สัตว์แต่ไม่ใช่เรื่องวาสนามึงไปหาหมอไอ้สัตว์กูว่าสมองมีปัญหานะไอ้เหี้ยหัวเขียวเว้ย แม่มึงตายเหรอไอ้เหี้ย
เหมย
ชนชนชน
แม่มึงตายเหรอไอ้เหี้ยไม่พูดเหรอไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไรวะอ๋อเลื้อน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 เอ้ยมันเลื้อน
หนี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 มาเต็มเลยโอ้
มันเลื้อนมันเลื้อนมันเลื้อนบาบาบาบี้ลัน
อา
สีโบนาโซลัน
ตัวรถใหม่แรงกว่าเยอะเลย
มันมาดาอีลัน
จะพัง
สูมักดาซูลน
พังพุ่ง
อัดกินบาเอลัน
เยอะ
วันนี้คุณจะมาสอนหนีลายไอ้พวกเบียวหน้าสัตว์เบีย
เหินหนีดิเหินหนีดิจะตายเราอ่ะไหนเหินหนีจะตายเราอ่ะ
อันนี้จากที่กูเคยอยู่เมืองแฟมนะเมืองแฟมเมืองหลักกูเลยนะจากการที่กูเคยอุ้มที่อยู่ในมันฮิตนะที่กูเคยอยู่ในมันฮิตกูก็จะสอนนะ
อันนี้คือโนหนึ่ มาอันนี้คือแอบอ้างแล้วนะ
ไปครับ <coughs> บาบาบาบีรัน
เหี้ยคลิปนี้โคตรมันเลยว่ะ
บีโบบาโซรัน อันนี้อันนาเอรัน
เอาแล้ว
เฮ้ยไอ้ที่นั่น
ซูบักนาซูลุน
เฮ้ยอย่าอ่อนนะ
ที่นั่นอยู่ในเขา
อาซิกกิงพาลาโกลัง ไอ้เหี้ยหลุดละ
กูไม่สับปะรดอ่ะกูไม่กินปลาตองโก
อ๋อ
กูไม่อยู่ในท้องรถ
โอ้หลุดร้อยว่ะ ควายกูหลุดร้อยว่ะเฮ้ยขอโทษที
รถมันแรงไอ้เหี้ยมึงไม่ดูเหรอเนี่ย
ไหมมึงไปเบลเลยไปเบลเลย
ก็เนี่ยกูจะหนีอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันไม่มีใครแจ้งเลยเหรอวะ
คือหนีมันหลุดแล้ว
ไม่รู้ว่าประเทศนี้มันแจ้งหรือไม่ใช่ ไปเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่ภาพใหม่โคตรสวยเลยนะ
ไม่สวยไม่สวย
โคตรชอบเลยอะ
จะว่าอะไรนะไอ้สัตว์แต่ไม่ใช่ลูกวัฒนามึงไปหาหมอไอ้สัตว์กูว่าสมองมีปัญหาแล้ว
ลงคลิปไปแบบ
กูว่ารีเซ็ตเอาหนีกูไม่ได้
ก็ไม่เป็นตึกไม่ใช่ มันโคตรจะหนัก
เออเนี่ยเฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
มาแล้วว่ะ มาแล้วเว้ย
แล้วมึงมาเจอมันได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ไอ้ที่มัน snipe เหรอวะ snipe แน่เลย
ไม่ล็อกไม่ล็อกไอ้เหี้ย
พี่หามีมึงมะเนี่ย
กูเหี้ยอะไรกูนอน
มาแล้ว พระเอกมาแล้ว โอ้
ไปเพลงหนีรถ
โอ้ บาบาบาบีรัน
เพลงหนีรถแล้ว
รถคนละเทียรถคนละเทีย
สูโบนาโซ รัน โอ้ยเชี่ยรถกระโปรงอะ
โอ้โหดูรถมันดิ เฮ้ยตกปลาเหรอ
ไหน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 
ได้แน่เลยว่ะไอ้เหี้ยเข้าไม่ได้
เขาไม่ได้มีวงไอ้เหี้ยกูจะอยู่ตรงนั้น
ไม่ได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่คิดว่ามันเลยปะไม่คิดว่ามันจะงูปะไม่คิดว่ามันจะงูปะ ไม่คิดว่ามันจะงูปะ
เออดูดิ
งูไปเหี้ย
ไม่โง่อ่ะไอ้เหี้ยไม่โง่อ่ะไอ้นี่ฉลาดว่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ฉลาดวะ
เอ้า
เอ้าไม่ตามกู
มันขายอะไรขนาดนั้น
โอเค
ควยเหี้ยขับรถหาพ่อมึงอะ เอาแค้นเอาเขายึกตามกูแค้นจัดเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มันไม่ตามมันจะไปขายของ
ขายของไอ้เหี้ยไปตามมัน
เฮ้ยเอาแล้วน่ะเอาตีกันละเอาตีกันละ
มาขยึกแล้ว มาขยึกแล้วไอ้เหี้ยมึงเห็นไหมเนี่ย นะไอ้เหี้ยเดี๋ยววันนี้วิทฟิวจะมาสอนขับรถนะครับทุกคนก็ขับตามกูเลยนะวิธีการแบบเจอพวกเบี้ยวหน้าสามเหลี่ยมนะครับก็ตามกูเลยนะครับนี่ครับ อุ้ยมันแรงว่ะเฮ้ยรถมันเริ่มแรงว่ะ ควายมันจะมาวัดรถกูเหรอไอ้สัตว์กูรถไฟฟ้าเว้ย
มึงกดทำไมกูเวียนหัว
ไปเว้ย เฮ้ยแม่งมันเริ่มแรงว่ะ
เดี๋ยวบริษัทมาแล้ว
กูเวียนหัว
แต่มันคัดโอ้ยแต่มันคัดกระปุกไอ้เหี้ยรถแม่งกระปุกไว้ซื้อรถกูไม่ได้รถไฟฟ้าเว้ยรถประหยัดน้ำมันนะไอ้สัตว์ไม่เหมือนรถพวกมึงทำมลพิษในเกมล่มจมสลายนะพวกมึงไอ้เหี้ย คิดแม่
อันนี้อินอันนี้
ต้องประหยัด
อันนี้อินละอันนี้อิน
อินเนอร์มา
ไหนแล้วเนี่ย
ละเฮ้ยไอ้ใบไล่ต่อไปหาเรื่องหาเรื่อง
ควยแม่มึงตายรถกระป๋องนี่เหี้ย เอาชนกันเอาชนกันเอามันชนเขามันชนเขา
ไอ้เหี้ยร่วงเลยเอาตัวเองเอา
แต่รถมันกระป๋องจริงรถมันกระป๋องจริงเมื่อกี้
ชนเขา
ยี่ชนนิดเดียวร่วงเลย
สัตว์เอ้ยควยเจอวิทฟิลแบบกูไปสัตว์รับไม่ได้อุ้ยนั่นชนจัด
ขึ้นมอไซค์
โอ้โห
โอ้โห
เร็วเร็วจัดพี่แม็กไม่ได้ไม่ได้ไม่ไปอย่างรู้เลย พี่แม็กคิดว่ามันแข็งกูปะ
อย่าบดาบดานะมึงอย่าบดาบดาบดา
กูหาสตรีเรื่อยๆแม่งมันนะเว้ย
รอเลย
ไปสอนอยังอ่ะ
เออเฮ้ยตรงนี้จุดขายของปะอะไรเนี่ย
ตอนน้อยอย่าเลยโดนจับไอ้เหี้ยควย
เฮ้ยเริ่มแหลกแล้ว
ไม่โดนหรอกพี่เอ้ยมึงขับแรงก็จับไม่ได้แล้ว
เริ่มแหลกแล้ว โอ้โห
เฮ้ยโอ้โห
ใช้อาพัก
โอ้โห
ชน
โอ้ย
จะว่าอะไรนะไอสัตว์แต่ไม่ใช่เรื่องวาสนาเว้ย
เอา
ควายแล้ววะน้องควายแล้ววะควายแล้ววะไอสัตว์จะว่าอะไรก็ได้นะไอสัตว์แต่ไม่ใช่เรื่องวาสนานะเว้ย มึงไปหาหมอไอสัตว์ว่าสมองก็มีปัญหาเนาะฮะควายแล้ววะ
เฮ้ยชนนี่น่ะ
มึงจะอินยังยืนทำไมวะ AFK เหรอพวกมึงมันไม่ใช่ที่ AFK มันเป็นที่ลานจอดรถนะเว้ยบอกก่อนฮัลโหลยืนหาพ่อมึงอะ จะว่าอะไรจะว่าอะไรก็ได้นะไอสัตว์แต่ไม่ใช่เรื่องวาสนาเว้ยไปหาหมอไอสัตว์ว่าสมองมีปัญหานะเว้ยน้องไปละเจอกันเว้ย
เชี่ยเลือนจัดเลย
สมองมีปัญหาเอาสมองมีปัญหาแย่
เดี๋ยวก็ต้องมีคนคอมเมนต์บอกว่าสมองพี่อะครับคนร้องก็มีปัญหาแน่นอน <chuckles> ไอ้เหี้ย
อ๋อ เอ้ยถ้ามีคนคอมเมนต์หน่อยกูขอโทษนะเดี๋ยวกูอาจจะไปปรับเปลี่ยนตัวใหม่แล้วคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่กูไม่ค่อยเต็มหน่อย
ไม่หรอกครับมันคือ character ครับผม
มันคือ character
นั่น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  อุ้ยที่เด็กเว้นขี่ผ่านบ้านกูหาพ่อมึง
เอาดิเอาดิใส่ตุนดิ
เฮ้ยโอ้โหรถมึงโคตรแรงอะ
รถเอ้ย
ควยแม่มึงตายไอ้เหี้ย
ป๋อง
<chuckles>
ไหมแวะสอนอแวะสอนอเอ้ยโอ้ยไหมแล้วเอาชุดดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเหี้ยแม่ง slow ไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ยเหี้ยไปละไอ้เหี้ยสอนนอนดีกว่ากูเหี้ย
อืม
เหมือนมันรู้อะไม่ไหม
เหมือนมัน
เฮ้ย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 
โหลแม่มึงตายตำรวจไอ้เหี้ยควยโคตรพ่อโคตรแม่เป็นหาพ่อมึงกับตำรวจเนี่ยในเกมอ่ะไอ้สัตว์ชีวิตจริงเป็นไม่ได้หรอชีวิตมึงชั้นต่ำเหรอไอ้เหี้ยมึงเรียนไม่เก่งเหรอวะชีวิตจริงอ่ะ
ไหมรถประมูลได้หรอ
สัตว์เป็นไม่เป็นไอ้เหี้ย เป็นไม่ได้นะไอ้เหี้ยชีวิตจริงน่ามันน่าจะติดรอติดศูนย์นะครับ
จริงๆไม่กล้าสอบนายสิบไอ้เหี้ย
ชีวิตจริงแบบ
อันนี้ลงในยูทูบเหรอ
หน้าตาไม่ดีหรือเปล่ายังไม่กล้าสอบตำรวจเว้ย
ครับ
มึงไปตามนี่ดีไหมมึงไป
ควย แม่งต้องมาเป็นในเกม
ลงยูทูบ
ตามแบบพวกร้านค้าที่แบบมีงัดร้านมึงไปชนแม่ง
ไหนวะตรงไหนวะน้องบอกกูดิ
อ่ะอันนี้ลง YouTube เหรอ
ทุกร้านอ่ะมึงรู้จักร้านค้าปะล่ะมึงก็ไปทุกร้านอ่ะ
ใช่ใช่ลงยูทูบ
เออมันพูดคำหยาบมันไม่โดน
เวลาเขียวมึงไม่ดูเลย
ไม่โดนยูทูบแม่งดีดีกว่า TikTok เยอะ
อุ้ยนั่น
แม่มึงตายแก๊งแดงไอ้เหี้ยแม่มึงตายเหรอแก๊งแดงจะวันอะไรก็ได้นะไอ้สัตว์แต่ไม่ใช่เรื่องวาสนา
เอาตายเลย
มึงไปหาหมอไอ้สัตว์กูว่าสมองมีปัญหา
เอ้า
ไม่ได้มี
เอายัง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 เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
แม่มึงตายแก๊งแดงไอ้เหี้ยควย ว่ากูปะกู WinterFell เว้ยกู WinterFell เว้ย เลื่อนหาพ่อมึงไงไอ้เหี้ยเลื่อนพ่อมึงไงเลื่อนพ่อมึงไงไอ้สัตว์กู WinterFell เว้ยวินลอยเว้ยรถอย่างกากไอ้เหี้ย
รถยังกากเลยไอ้เหี้ย
ไป
นี่
เฮ้ยข้างหน้า
แม่มึงตายเหรอไอ้เหี้ย
นี่ใหม่โดนเลย
เอาไอ้ใหม่โดนแล้วเนี่ยรถจะพังแล้วเนี่ย
เอาชนเลยเฮ้ยชนเลยเฮ้ย
ใหม่รถจะมึงจะพังแล้วเอาไปเข้าหนี
ไปแล้ว กูไปแล้วมันยิงมันยิง
เอาหนีก่อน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 
มันยิงมันยิงมันยิง
มีปืนด้วยมันมีปืนด้วยน่ะ
ไม่โปรแล้วปกติเลย
โอ้เหี้ยเลยโอ้รถไฟฟ้า
รถมันแรง หมายหือนี่เลย
อ่ะขออนุญาตโชว์นะโชว์ power นะกู
อากังมัง
เอาไปไอ้เหี้ยไอ้
โอ้
มี
ที่นี่มันไม่
โห
อุ้ยโดโอ้โห
โอ้โหนี่ไง ไอ้เหี้ยใหม่มันตัวขับรถด้วยเว้ยกูบอกแล้วแหละ
ไทยแลนด์ คอมโบคอมโบเลยคอมโบเลยคอมโบเลย
ทำนะ ควยอีอ้วนขับรถไม่เป็นไอสัตว์นิ้วเบียดเว้ยอีอ้วนช้างน้ำไอ้เหี้ยนิ้วเบียดจัด
เฮ้ยมันมีคนโพสอะไรอยู่อะดูดิ
เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน ดูดิ
โอ้ยเหี้ยเมืองบนไอ้สัตว์
เอาไอ้ทหารอะ
เอ้ยอ๋อ
ไอ้
ไอ้ตรง
ไอ้เหี้ย
เหี้ยทหาร
นั้นอะ
เด็กเดินกูเด็กเดินกูเด็กเดินกูเองไม่ต้องกูไม่ทำ
ไอ้ตรงที่เราเคยโพลตรงดาวเทาเนี่ยคือผลแล้วนะ
กูไกลไกลไกลไม่ไป
โอสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
เออโบตอรี่เออ
เฮ้ยรถกูจะพังซ่อมก่อนปะ
อืม
ไม่คิดว่าจะมาปะ
ไม่มาหรอกไอ้เหี้ยนี่มัน
หายไม่ทันหรอก
ควายอีอ้วนนิ้วอีอ้วนนิ้วเบียดไว้ไล่กูไม่ทันนี่อ่ะ แม่งไล่ก็ไล่อย่างโง่โอ้ย
ฝากถึง
มาแล้ว
ดีนะ
โอ้ไม่เห็นกู
R35 เหรอ
รู้ใครไม่รู้ใครอะ
เอาสัมภาษณ์เอ้ยใหม่มึงไปดูเบลล่านี่เผื่อมี
มันสโล ฮัลโหล R3 เอ้ยรถเหี้ยอะไรพ่อมึงตายเหรอไอ้เหี้ย
นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่
พ่อมึงตายเหรอพ่อมึงตายเหรอฮัลโหล
รถมันจะพังเลยไหม
ช่างแม่ง ไม่เอาไม่สุด มันตามมาตามมาตามมาตาม
เอาดิขี่หนี
มันตาม เฮ้ยโทษครับโทษครับ
โอ้
มาแล้ว
เอาให้โดนส้นตีนเยอะๆกูชอบอุ้ย
โอ้วายมาแล้วมาแล้วพระเอกมาจนได้ มากันหมดเลยตำบล
ทำไมเหมียวเทาพระเอกเยอะ
อะไรนะ
อืม
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
ช่างแม่งเถอะเฮียพี่แม็กว่าต้อง
ทำไมเหมียวเทาพระเอกเยอะจังวะ
สอนอละต้องสอนอละอูพี่แม็กมาตามกู
ไม่ทำไมถึงเหมียวเทาพระเอกเยอะจัง
ฮะ มันก็มีแต่พวกพระเอกเอ็กซ์สาวไอ้เฮีย
เอ้า ก็อยากเป็นพระเอกอะทำไมอะ
นี่เหรอใคร
เฮ้ย
แม่มึงตายแม่มึงตายแม่มึงตายเหรอจะว่าอะไรก็ได้นะไอสัตว์แต่ไม่ใช่เรื่องวาสนามึงไปหาหมอไอสัตว์กูว่าสมองมีปัญหา
มา
เฮ้ยมันขับรถอย่างโง่เลยไอ้เหี้ย
มึงวนอยู่นี่วนอยู่รอบสอนอนี้
เฮ้ยมอไซค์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 ไปไหนวะไปไหนวะ
ชนเลย
เฮ้ยไหนขวามือเมื่อกี้เห็นไหม
ตามมาตาม
ตามมา โอ้ขับรถอย่างควาย
อีอ้วนนี่ว่ะ
แม่มึงตายเหรอแก๊งกระโปงไอสัตว์
อีอ้วนนี่ว่ะอีอ้วนนี่
มันยังไม่ล้มเลยเมื่อกี้มึง
เอ้ยอีอ้วนตามกูมาหรือเปล่าวะเนี่ย อีอ้วนนิ้วเบียดเว้ยไปใส่เพลง
มึงลองถามดูดิ
มึงจอดดิมึงจอดดิ
ว่ายังไงรถวิ่ง
ฮัลโหลไอเชี่ยอ้วนอะไรมึงเนี่ย ฮัลโหลไออ้วนมึงไล่กูหาพ่อมึงไงไอเชี่ยอ้วนนิ้วเบียดเว้ยฮัลโหลอีอ้วนเป็นไรเนี่ย
มึงบอกทางน้ำทางน้ำอีดอกอีหอยทอดตัน
ควาย อีอ้วนช้างน้ำฮัลโหลอีอ้วน ฮัลโหลอีอ้วนฮัลโหลเป็นไรเนี่ยอีอ้วนช้างน้ำไม่คุยแม่มึงตายหรอมึงไล่กูอะ เอาไปเลยเอาไอ้อ้วนไอ้เชี่ยนิ้วเบียดมึงไม่ไปทำงานเหรอไอ้สัตว์มึงเป็นอะไรเนี่ยเอามึงร้อนตัวอะไรเนี่ยเอามึงอ้วนเหรอไอ้เชี่ยร้อนตัวไอ้งูเว้ยมึงเป็นอะไรเนี่ยอ๋อไอ้เหี้ยอ้วนมึงเป็นอะไรเนี่ยฮะเป็นอะไร เอามึงเป็นอะไรเนี่ยฮัลโหลมึงร้อนตัวหาพ่อมึงอะร้อนตัวหาพ่อมึงอะมึงอ้วนเหรอควายรับไม่ได้เว้ยกูไปดีกว่าไอ้เหี้ย แม่งรับตัวเองไม่ได้นะครับสภาพแม่งอ้วนเว้ย รับไม่ได้นะครับขับรถก็โง่
เออดูดิ
กูว่าแล้วใช่ไหมพี่แม็กที่มันขับรถโง่ๆนิ้วแม่งเบียดเนาะเนาะ
เลื้อนสไตล์ฉัน
เออ
โอ้ยเหี้ยดูตามกูก็ไม่ทันละไอ้งูเอ้ย ควายตามกูไม่ทันเว้ยไอ้เหี้ยอ้วนเนี่ยไอ้เหี้ยซูเปอร์ขับอย่างโง่เว้ยไหนมันอยู่ไหนวะ
นี่ไง
เห็นไหมเนี่ย
ไหมเอาเลยเอาเลยไหม
แม่มึงตายฮัลโหลจะว่าอะไรได้ไอสัตว์แต่ไม่ใช่เรื่องวาสนา
ตัวอื่นดิ
ไปหาหมอไอสัตว์กูว่าสมองก็มีปัญหาเว้ย ควายแล้วสัตว์จะว่าอะไรก็ได้นะไอสัตว์แต่ไม่ใช่เรื่องวาสนาเว้ยไปหาหมอไอสัตว์กูว่าสมองมีปัญหานะเว้ย เบเบช เบเบช เบเบชของหวานเว้ย ของหวานนะเว้ยเบเบชพวกมึงเนี่ยไอสัตว์เบเบชขอบคุณนะที่ให้ของหวานวันนี้
บีแบบนั้นนี่
เบเบชเอามึงฟอร์มเหรอไอสัตว์มึงจะโชว์พาวโชว์พาวไอสัตว์ควายโง่เว้ย
ไอ้เหี้ยเบเบดเฉยเลย
กูกลับไปดีกว่า มันดีว่ะ
เหินแบบลุงไหม
เบเบชเบเบช เบเบช เบเบชโชว์พาว
ไม่ไอ้เหี้ยเต็มเลยไหมไปก่อนไหม
เบเบโชว์พาวเบเบโชว์พาว
ปืนนะปืนนะปืนนะ
ไหมปืนเต็มไหมไหมปืนเต็มไหมจอกมานี่
กูไม่กลัวควายแม่งตาแม่งเขเว้ย
ถ้ามึงตกมานี่มึงรอดเลยนะ
ตาแม่งเขเว้ย เบเบชควายพวกโง่เว้ย
มึง บอลบอกเลยนะว่ามึงไม่รอด
อะไรขับรถอะไรอีเจอีอ้วนไอ้เหี้ย
ชนมันดิชนมันดิ
อีเจอีอ้วนอีเจอีอ้วนอีเจอีอ้วนอีเหี้ยอ้วนอีเหี้ยอ้วนอีเหี้ยอ้วนอีเจอีอ้วนอีเจอีอ้วนอีเจ
มันดิ ชนมันดิชนมันดิ
ไหมไปเลย
อีอ้วน
ไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรเหลือนอ่ะ
มึงเห็นปืนไหมน่ะ
ไม่กลัว
ทุกคนมีปืนอ่ะใช่ป่ะบอล
ก็ ตาแม่งเขอ่ะอ้าวไม่ดูตามกูไม่ทัน
เออ ถ้ามึงโดนยิงตกมาไม่สมมติถ้ามึงโดนยิงตกมาคือมึงโดนส่งที่เลย
อ้าวกูก็ด่าดิทำไมกลัวอย่าไปกลัว กลับ
คือมึงก็เลื้อนแบบไม่ได้นะชื่อมึงก็ไม่มาดาบาดา
ไป ไปพุ่งไปเลยจังหวะนี้เลย อ้าวพุ่งไปเลยของหวานอยู่ข้างหน้า
อันนี้ของเค็ม
Baby baby
เอ้ยมีค่ะ
baby
มีมันมาอีกแล้ว
baby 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 baby
ไหมปืนไหมอันนี้กูว่าแล้ว
นั่นน่ะกูบอกแล้วไอ้เหี้ยว่าไอ้หนี
กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว
ตอมอแล้วพี่มันตอมอแล้วปะ
รีบเลยรีบเลยไหมรีบก่อนเดี๋ยวมัน
ตอมอแล้วมันตอมอแล้ว
มันตาย มันตาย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 
ไอ้ดูก่อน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 เอา
ไปแล้วทุกคนเจอกันเว้ย
มือมันไวซะด้วย